สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของสะสมกันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสิ่งนี้กันครับ มันคือ HG หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Nepteight Unit และ Nepteight Weapon นะครับ เรามาดูในส่วนของเกราะ Nepteight Unit กันก่อนนะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตาโลโก้ของบันไดนะครับ ก็เป็นบันไดสีฟ้านะ เราก็จะมี HG Build Diver Re rise นะครับ ก็มาจาก Gundam Build Diver Re rise นั่นเองนะครับ ก็จะมีพวก คิว อาร์ Code มีตัวหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเกราะต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีรูป art นะครับ เป็นตัวของ Nepteight Gundam นะครับ ติดไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับโปร่งแสงในบางส่วนนะครับ ที่จะบอกว่ามันไม่ได้นะ แล้วจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เป็น Nepteight Unit นะครับ ผมก็เป็นฮิโรโตะเหมือนเดิมนะครับ มีข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัว art นะครับ เหมือนกับหน้ากล่องนะ แล้วก็เป็นตัวหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะให้ดูกับตัวของยานนะครับ แล้วก็ดูตัวของอ่า core gundam ทู นะครับ แล้วก็รวมร่างกันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นำเข้าโดยบริษัทดีมทอยนะครับ ส่วนด้านใต้ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวกล่องของ Nepteight Weapon นะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้บันไดสีฟ้าเช่นเคยนะครับ เขียน HG Build Diver Re rise มีโลโก้เรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ มีพวก คิว อาร์ Code แล้วก็ตัวหนังสืออะไรเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะให้ดูว่าถ้าเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้อุปกรณ์ประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามารวมกับตัวของ Nepteight Unit ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้กันดั้มตัวอื่นเนี่ยสวมใส่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็น art เหมือนกันเลยที่เป็นรูปดวงดาวเนี่ยเรียงต่อกันอะไรแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนกับตัวหน้ากล่องแล้วก็เป็นตัวหนังสือนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกันเลยต่างกันแค่รูป art ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ weapon นะครับที่เขาทำมานะครับ ก็เป็นรูปประมาณนี้แล้วก็มีรูปเหมือนกับตัวของหน้ากล่องตัวหนังสืออะไรแบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นำเข้าโดยบริษัทดีมทอยนะครับ ส่วนด้านใต้ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือการประกอบการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Nepteight Unit นะครับ ผมก็ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มีรูป art วาดเขียนไว้อยู่นะครับ ก็เป็นตัวฮิโรโตะกับตัว Nepteight Gundam นะครับ แล้วก็มีประวัติอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตามสไตล์ HG นะครับ ก็ยังเป็นแผ่นพับเหมือนเดิมนะครับ มีแผง checklist วิธีการต่ออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการประกอบการใช้งานนะครับของ Nepteight Weapon นะครับ ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ทำมาเป็นแผ่นเดียวนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็วิธีการต่อต่างๆนะครับ ก็จะเป็นหน้าสีนะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเอาส่วนของอันเนี้ยของ Weapon เนี่ยไปรวมกับ unit อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่ออะไรยังไงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ที่มากับตัวของ unit นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน นะครับก็จะมีในส่วนของพวกสีเหลืองอะไรเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า weapon นะครับผมก็จะทำมาเหมือนกันเลยส่วนสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีสีดำนิดๆหน่อยๆนะครับพอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นเกาะที่ฮิโรโตะเนี่ยได้ใช้ตอนช่วงท้ายเรื่องของซีรีส์แล้วนะครับก็จะพาทุกคนไปนอกดวงดาวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของ Neptune Armor เนี่ยเราสังเกตได้เลยว่ามันจะคล้ายกันกับตัวของ Gundam Stargazer นะครับของ Gundam Seed นะครับตัวระบบของตัว Neptune Armor เนี่ยจะเป็นระบบคล้ายๆกันกับตัวของ Stargazer นะครับก็เลยไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นะครับที่รูปแบบและการดีไซน์เนี่ยมันออกมาจากคล้ายๆกันนะครับแล้วก็เกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะที่ฮิโรโตะเนี่ยให้สัญญากับอีฟไว้นะครับที่ว่าจะพาอีฟออกไปสู่แบบนอกอวกาศนอกโลกอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ให้คำมั่นสัญญากันไว้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเกาะที่มี story ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวงานกันใกล้ๆเลยนะครับผมถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับใกล้เคียงกับตัวต้นฉบับเลยนะครับเกราะนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ยังมีสติกเกอร์นะครับตรงนี้เหมือนเดิมเลยที่มักติดกับตัวของอ่าไอยานนะครับยานเปล่าเนี่ยก็จะมีติดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเกาะตรงส่วนหัวอะไรเหมือนเดิมนะครับคือเกาะมันเหมือนเดิมอ่ะมันจะวางไว้ตำแหน่งตรงเดิมๆหมดเลยพวกหัวไหล่นะครับตรงข้อมือตรงสนับตรงขาตรงอะไรเนี่ยมันจะเรียงไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็แค่คนละดีไซน์ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่เราจะสังเกตได้เลยว่าสติกเกอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะเป็นพวกสีเหลืองสะท้อนแสงเนี่ยครับจะเป็นสติกเกอร์หมดเลยนะครับแม้กระทั่งตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับไอ้ตรงสีออกดำๆตรงเนี้ยก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับโดยที่ด้านข้างโดยรวมก็เป็นแบบนี้นะครับไอ้ส่วนของตรงนี้ของผมจะหลวมมากนะครับทำให้เวลาติดเข้าไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาหน่อยเพราะว่ามันหลวมซะเหลือเกินนะครับไม่รู้ว่าแต่ละคนมีปัญหาเหมือนกับของผมหรือเปล่านะส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าออกแบบมาสวยดีนะครับส่วนด้านใต้ก็เป็นแบบนี้นะครับตัวฐานก็สามารถที่จะเก็บมือได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือเราติดในส่วนของ weapon เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะมีช่วงด้านบนนี่แหละที่เพิ่มมานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสนับตรงแขนตรงนี้ครับก็คือจะเพิ่มมาก็เท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตัวของ unit นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น unit กับ weapon เนี่ยที่รวมกันสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับก็คือต้องซื้อให้ครบสองกล่องนะครับมันถึงจะเป็นแบบสมบูรณ์แบบนะครับตามท้องเรื่องโอเคครับเดี๋ยวเราจะนำตัวของ core gundam ทู นะครับแล้วก็ Neptune Armor นะครับมารวมร่างกันนะครับให้กลายเป็น Neptune Gundam นะครับ นี่นะครับพอเราแปลงร่างเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆเลยนะครับโดยรวมผมถือว่ามันทำออกมาได้สวยมากเลยนะคือการประกอบร่างในแต่ละจุดเนี่ยครับมันก็ยังใช้แบบเดิมนะไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกครับมันก็ต่างกันแค่ในส่วนของการดีไซน์ในแต่ละเกาะก็เท่านั้นเองนะครับส่วนหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะมีตัวเขาตรงนี้นะครับเสียบเข้ามานะให้หน้ามันดูมีลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับถือว่าออกมาสวยดีนะครับทรงเขาแบบนี้ผมก็ยังชอบอยู่นะครับแล้วก็หน้าอกเนี่ยมันจะเหมือนกับเกาะทั่วไปเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับก็ต่างกันแค่สีก็เท่านั้นเองนะครับส่วนหัวไหล่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะมีการติดสติกเกอร์ลายอะไรพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็เป็นเกราะที่เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับแล้วก็ในส่วนของเกราะตรงช่วงมือนะครับสนับอะไรแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับมันก็จะต่างกันตรงที่มันมีอาวุธติดเข้ามาในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็มีสติกเกอร์ติดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรแบบนี้ติดของเขาไว้อยู่นะครับก็จะเป็นเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็ในส่วนกระโปรงด้านหน้านะครับก็จะเหมือนกันกับตัวปกติเลยนะครับตัวก่อนหน้าก็จะเป็นกระโปรงลักษณะแบบนี้เลยนะครับแม้กระทั่งในส่วนของกระโปรงด้านหลังเนี่ยก็จะทำมาเหมือนกันนะครับส่วนขานะครับก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับมี การติดสติกเกอร์อะไรแบบนี้นะครับดีทง detail ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีการติดสติกเกอร์แบบนี้ นะครับแล้วก็ ส่วนของด้านหลังก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะก็ยังเป็นเท้าติดที่มันปิดเรียบสนิทไปเลยนะครับก็รวมๆเป็นแบบนี้นะครับส่วนใต้เท้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ตัวเท้าก็เป็นแบบนี้นะก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับด้านหลังนะครับ backpack ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็เหมือนกับเตรียมกางปีกได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันจะมีลูกเล่นของเขาอยู่นะครับลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือเราสามารถที่จะกางวงแหวนได้นะครับเพื่อที่จะทำเหมือนกับในซีรีส์อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะกางได้นะครับโดยการที่ต้องเอาข้อต่อในส่วนของแขนนะครับมาต่อกับในช่วงของแผงด้านหลังนะครับโดยที่จะมีลูกเล่นถูกซ่อนไว้อยู่ก็คือพวกนี้นั่นเองนะครับถ้าเรากางอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเหมือนกับในซีรีส์เลยนะครับถ้าเราจัดท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะทำเหมือนกับในซีรีส์เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่เราก็ต้องจัดแขนนะครับให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็กางอาณาเขตนะครับนี่ ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะคือมันมีระบบในการเรียกของเขาอยู่นะครับซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้นะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะกางออกมานะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ทำให้นึกถึงตัวของ Stargazer นะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นระบบเดียวกันนะก็จะกางอะไรแบบนี้แหละนะครับซึ่งตัวของ Gundam Build Divers Re-Rise เนี่ยเอาในส่วนของตรงนั้นเนี่ยมาตีความได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับก็มีการดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าก็ยังคงเคารพต้นฉบับไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับของแถมที่ให้มานะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกชุดมือนะครับก็จะมีมาให้นะครับทั้งหมดหนึ่งคู่กับอีกหนึ่งชิ้นนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับก็คือเป็นตัวที่มันเบิ้ลมาให้กับตัวของ uraven gundam นั่นแหละครับก็จะเป็นมือแบบอันนั้นเลยนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะมากับตัวของกล่อง weapon นะครับมากับกล่องอาวุธนะก็จะเป็นในส่วนของเอาไว้ไปติดกับ backpack ของกันดั้มตัวอื่นนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะเชื่อมตัวของอ่า Nepteight Weapon นะครับเข้าไปได้นะส่วนในของกันดั้มตัวอื่นนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเอาไว้ไปเสียบตัวกันกับของอาวุธนะครับที่ติดอยู่ที่ส่วนมือนะครับของตัว Nepteight Gundam นะครับก็สามารถที่จะให้ตัวของกันดั้มตัวอื่นๆเนี่ยสามารถถือได้นะครับมาดูในเรื่องของจุดขยับนะครับหัวเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับเงยขึ้นได้นะครับก้มลงได้นะเอียงซ้ายขวาอะไรแบบนี้ได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของแขนนะครับก็ยังขยับได้อะไรปกติเหมือนเดิมนะครับข้อศอกพับได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนข้อมือก็สามารถที่จะหมุนได้ขยับอะไรเหมือนได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของอาวุธตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับองศาอะไรของเขาได้อยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของอันนี้เนี่ยก็จะหลุดง่ายเหมือนเดิมนะครับหัวไหล่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเอวอะไรอย่างนี้ก็ยังบิดได้ปกตินะครับนี่บิดได้ขึ้นลงอะไรแบบนี้ได้อยู่นะครับกระโปรงเปิดได้นะครับข้างหน้าเตะได้นะครับ ไปข้างหลังได้เหมือนเดิมนะกางออกได้นะครับแล้วก็น่องบนก็ยังหมุนได้อยู่เหมือนเดิมนะครับหัวเข่านะครับสามารถพับได้เป็นสองจังหวะนะครับนี่ ก็ยังพับได้อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้อเท้าเนี่ยสามารถก้มเงยนะครับเอียงซ้ายขวาแล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับโดยรวมแล้วจุดขยับมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะสรุปเลยแล้วกันนะครับในความรู้สึกของผมนะครับตัวนี้ถือว่าการออกแบบและการดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับใกล้เคียงกับตัวของต้นฉบับเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับเรื่องการลงสีนะครับตัวนี้ถือว่าสีมันเรียกว่าสีเขียวใสหรือฟ้าใสนะเนี่ยผมผมจำไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสวยมากเลยนะส่วนของสีขาวก็เป็นสีขาวแบบสีขาวธรรมดา standard นะครับแต่ว่าในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยโดยความที่มันเป็น HG อะเนาะมันก็จะติดสติกเกอร์แบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็มันก็มันคือมันเยอะไปหน่อยอะแต่ว่าอันนี้ในระดับ HG ก็พอรับได้อยู่นะครับสำหรับผมนะผมพอรับได้อยู่นะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับเรื่องจุดขยับนะครับตัวนี้ถือว่าพอแปลงร่างแล้วก็ยังขยับได้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไม่ได้มีจุดที่แบบว่า balance เสียหรืออะไรนี้ไม่มีเลยนะครับยังขยับได้เหมือนเดิมอะไรได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับของแถมที่ให้มานะครับถือว่าเป็นสิ่งที่พอใจอยู่นะครับก็คือสามารถที่จะถอดในส่วนของอาวุธเนี่ยไปเล่นกับตัวอื่นได้นั่นเองนะครับในเรื่องของการรวมร่างเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะก็เหมือนกับใส่แบบเดิมเลยนะครับก็แค่ในส่วนของ core gundam ทู เนี่ยเราก็ถอดโล่ออกไปเลยก็คือไม่ได้ใช้ก็เท่านั้นเองโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ครั้งต่อไปจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่อีก ห้าพัน ปี